แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับ Bike DIY นะครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เป็นการซ่อมแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ก่อนจะชมคลิปนี้ต่อไปก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ของโน้ตบุ๊กนะครับ ไฟที่ออกมาเนี่ยจะเป็นไฟ สิบเก้า โวลต์นะครับ อ่า สิบ แอมป์นะ ตัวนี้ใช้แอมป์สูงมากนะครับ ทุกคนจะเห็นว่า มี C capacitor ตัวเบ้อเร่อเลย แล้วก็มีทรานซิสเตอร์หรือ power MOSFET เนี่ยอยู่สองฝั่งเลย ปกติจะใช้แค่ตัวเดียวนะ ถ้าแอมป์ไม่เยอะเนี่ยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นวงจรปริ้นหน้าเดียวนะครับ อันที่เขามาในวันนี้ก็คือเข็มมันสวิงนะครับ ไม่ติดแล้วก็เข็มสวิง สวิงก็คือเวลาเราวัดเนี่ยมันก็จะ สิบเจ็ด สิบเก้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อะไรเงี้ย ไฟไม่นิ่งนะครับ มันก็จะส่งผลให้ อ่า เครื่องของเราได้รับความเสียหายนะครับ ใครจะทำตามคลิปนี้จะซ่อมเองหรือจะแกะหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ ผมแนะนำให้ safety first นะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผม ปลอดภัยทุกขั้นตอนจะซ่อมจะอะไรก็ดูไฟดีๆ ว่าเราเสียบปลั๊กไฟอยู่หรือเปล่า จะวัดอะไรตรงไหนก็ต้องดูดีๆนะครับ ก็มาดูวงจรง่ายๆก่อนนะครับ คลิปเนี้ย ก็จะมีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ามาตรงนี้นะครับผม อ่า แล้วก็มาผ่านฟิวส์นะครับ อ่า เราเนี่ยครับ ผ่านฟิวส์อุปกรณ์นะครับ พอผ่านผ่านฟิวส์เสร็จเนี่ย ขาของขาหนึ่งที่ไฟเข้ามาจะผ่านวาริสเตอร์นะครับ ตัวหรือเราเรียกว่าตัวกันฟ้าผ่าตัวนี้นะครับ เวลามันกระแสสูงๆอะไรเงี้ยมันจะระเบิดตัวเองตุ้มนะครับ แล้วมันก็จะช็อตเหมือนฟิวส์ แต่ก็มีฟิวส์บล็อกอยู่ แล้วก็ผ่านหม้อแปลงขดลวดเล็กๆนะครับ แล้วจากนั้นก็ มาผ่านไดโอด bridge นะครับ นี่ ไดโอด bridge นะครับ เป็นหน้าตาลักษณะมีขาสี่ขาแบบนี้ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ บางๆนะครับผม หลังจากไดโอด bridge เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ จะมาผ่าน capacitor นะเนี่ยครับ ออกมาเป็น capacitor ตรงเนี้ยถ้าเราวัดไฟมันก็จะได้ประมาณสักสามร้อยโวลต์นะครับ ถ้าเราวัดขานี้กับขานี้ ขาบวกขาลบของ capacitor นะครับ มันก็จะ ขาบวกเนี่ยเนี่ยอันนี้ขาบวก ก็จะโยงมา ตรงนี้ผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็โยงมา มาหาหม้อแปลง ขานี้คือหม้อแปลงนะ ถ้าเราหงายขึ้นมาก็คือหม้อแปลงตัวใหญ่ๆนะหม้อแปลงชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าหม้อแปลง แปลงไฟ อ่า จากโวลต์สูงๆเนี่ย ข้ามมามาเป็นไฟโวลต์ต่ำๆนะครับ ตามที่ขดลวดจำนวนขดลวดที่เขาพันไว้นะครับ อ่า แล้วก็มีตัวควบคุมอย่างดีเลย ก็คือตัวแปดขา ตัวนี้เราเรียกว่า อ่า พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เป็นตัวควบคุมนะครับ แล้วก็มี power MOSFET นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ทำหน้าที่โยนโยนไฟข้ามไป จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ก็อธิบายอย่างง่ายนะครับ แล้วก็มีไดโอด อ่าเอาไว้บล็อกบล็อกไฟเพื่อไม่ให้มันย้อนกลับนะครับผม แล้วขยับมาฝั่งนี้ในเมื่อไฟข้ามหม้อแปลงมาได้แล้วเนี่ยมันก็จะมี อ่าทรานซิสเตอร์หรือ power MOSFET สองตัวนะครับผมแล้วก็ถูกกรองด้วย capacitor หนึ่ง สอง สาม สามตัวนะครับกรองออกมาเพื่อให้ไฟมันเรียบที่สุดนะครับ เอาไปเอา สิบเก้า โวลต์เนี่ยไปใช้ชาร์จแบตทำอะไรได้นะครับในโน้ตบุ๊กนะครับ ก็หลักๆก็คือผมอธิบายง่ายๆเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กแล้วก็ลองวัดไฟให้ทุกคนดูนะครับว่าอาการสวิงเนี่ยมันเป็นยังไง เอ่อมัลติมิเตอร์เนี่ยใช้ยังไงนะครับย่านไหนวัดยังไงนะครับผม มัลติมิเตอร์ผมคร่าวๆก็แล้วกันนะ ดี ซี โวลต์ จาก ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งพัน เนี่ยวัดไฟ ดี ซี นะครับไฟกระแสตรง ส่วนตรงเนี้ย เอ ซี โวลต์ก็วัดไฟกระแสสลับนะครับ จากอ่าสิบเดซิเบลเนี่ยเลขสิบถึง หนึ่งพัน เนี่ยก็คืออ่าวัดโวลต์ เอ ซี ไฟบ้านนะครับผม เหมือนเราปรับไว้ ย่านวัดค่าความต้านทานแล้วก็เอาไปวัด ไฟเนี่ยนะครับ เสียแน่นอนนะครับมิเตอร์ตูมเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะใช้ มัลติมิเตอร์ที่เป็นเข็มนะทุกคนจะได้เห็นง่ายๆนะครับตอนนี้ผมเสียบไฟเข้าไปแล้วนะครับ อ่าเสียบไฟเข้าไปแล้ว ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์อ่าครับสองร้อยสามสิบโวลต์นะ เราก็จะมาวัด อ่าเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเต็มสเกลนะครับสองร้อยสามสิบโวลต์มาเต็มนะครับผมอ่าแล้วก็ผ่านฟิวส์ เนี่ยผ่านฟิวส์ พอผ่านผ่านฟิวส์มาเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมาเข้าไดโอดปิดแล้วผมจะไปวัดที่ขั้ว C สามร้อยนะครับดูนะผมจะปรับ ปรับมาที่ย่านอ่า ดี ซี โวลต์นะครับเนี่ย ดี ซี โวลต์ ปรับไป หนึ่งพัน เลยนะครับเพราะว่าไฟมันสามร้อยมันเกินสองร้อยห้าสิบ จิ้มเข้าไปที่ขั้วนะครับ อ่าติดลบก็แสดงว่าต้องต้อง ต้องสลับ สองขั้วนี้เพื่อนๆดูเข็มมิเตอร์ นะครับไฟสามร้อยมาแล้วนะตรงนี้นะถ้าเอามิเตอร์ดิจิตอลจับก็คือสามร้อยเป๊ะนะครับ ไม่ใช่สามร้อยเป๊ะดิสามร้อยกว่านะครับ แล้วมาวัดที่ขาหม้อแปลง เนี่ยไฟวิ่งมาถึงขาหม้อแปลงแล้วนะครับ วิ่งไปไหนอีกวิ่งเข้ามา power MOSFET กลุ่มนี้ นี่มาแล้วนะครับ แต่ว่าพอเราเอา เอ่อเข็มสีแดงเนี่ยมาจิ้มที่ ขาเดนของ power MOSFET เนี่ย เราก็จะเห็นเข็มที่มิเตอร์มันกระดิกอยู่ทุกคนนี่ไง ตึบ ตึบเนี่ยเหมือนเหมือนเต้นหัวใจเลยอ่ะจิ้มตรงนี้น่าจะเห็นชัด นี่ไงเห็นไหม มันสวิงลงมาสิบห้าโวลต์ขึ้นไปประมาณยี่สิบกว่าโวลต์เลยนะสวิงแรงมาก เนี่ยนะครับอาการสวิง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามาวัดดูสิบเก้าโวลต์ฝั่งนี้ ทุกคนดูนะ เดี๋ยว ปรับมาห้าสิบย่านห้าสิบก่อนนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นไฟต่ำแล้ว ไฟสิบไฟหลักสิบโวลต์นะครับ ก็ต้องปรับมาที่เลขห้าสิบ จะเห็นว่ามันกระเพื่อมอยู่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับ เห็นไหมครับ ปกติเนี่ยมันเข็มมันต้องนิ่งนะ ต้องนิ่งนะครับ โอเค เรามาวัดไล่วัดตาม ตามขั้วของ capacitor แล้วก็แล้วกัน โอ้ นี่ก็จะเห็นชัดนะ นะครับ เห็นชัดมากเลย โอเค เรารู้แล้วว่าตอนเนี้ยไฟมันสวิง เดี๋ยวผมถอดปลั๊กก่อน หลังจากที่เราวัดไฟแล้วนะครับ เราก็รู้แล้วว่า อ่า จุด จุดไหนที่สวิงบ้างนะครับ เราก็ต้องตีงานให้แคบลงนะครับ ผมว่า เรา เราจะเช็คตัวต่อไปนี้เช็คยังไง เพราะว่าเราวัดที่ capacitor สามตัวนี้มันก็สวิงนะครับ มาวัดที่ power MOSFET ตัวเนี้ย มันก็สวิง มาวัดบริเวณกลุ่มนี้ก็สวิงเหมือนกันนะครับ เอ่อ มันมีสองอย่าง อันนี้ด้วยประสบการณ์งานซ่อมนะครับ ถ้ามันสวิงอยู่ฝั่งเนี้ย ผมจะโละ C พวกนี้ทิ้ง โละก็หมายความว่าเปลี่ยนออกหมดทุกตัวเนี่ย capacitor สามตัวเนี่ย เปลี่ยนออกเลยนะครับ แต่ถ้ามันสวิงก่อนข้ามหม้อแปลงเนี่ย ผมจะมาเล็งพวก capacitor ตัวนี้ อ่า แล้วก็ตัว opto เนี่ยเนี่ย ที่เราชอบเรียกกัน opto opto เนี่ยครับ ตัวสี่ขาเนี่ยนะ เป็นเหมือนเก้าอี้เนี่ย แล้วตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็สงสัยน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าไฟเนี่ยมันถูกผลิตออกมาแล้ว มันก็น่าจะอยู่แถวแถวบริเวณไดโอด แล้วก็ power MOSFET ตัวนี้นะครับ ก็จะตั้งย่านมิเตอร์เป็น ย่าน ย่านคูณสิบก็แล้วกันนะครับ ผมจะวัดย่านคูณสิบ แล้วก็ adjust เข็ม ให้ได้ก็เท่ากับศูนย์นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวจะวัดขาหนึ่งกับขาสองก่อนนะครับ ขึ้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวสลับ ถ้าวัดในวงจรมันจะขึ้นอยู่แล้ว อ่ะ อันนี้ไม่ช็อตนะครับ ถ้าช็อตนี่ก็คือเกินห้าโอห์มเลย ศูนย์เลยครับ แล้วอีกด้านหนึ่งนะ
อ๋อจ้ะบ่ได้มีสายแล้วจ้า
อีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่ขึ้น สลับกันนะครับ อันนี้วัดวัดในวงจรนะครับทุกคน วัดนอกวงจรก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อ่า เนี่ย ก็ opto ไม่ได้เสียครับ ไม่ได้เสียไม่ได้ขาดวัดขึ้นนะ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ หลักการวัดนะครับ เนี่ย สามขา มันก็จะมี gate drain source นะครับ ผมจะวัดสองขานี้ gate drain source อ่า เข็ม เข็มขึ้น ไม่ช็อตนะครับ อ่า ไม่ช็อตนะครับเนี่ย เดนซอสปกติเลยไม่ช็อตนะ อ้าวในเมื่อไม่ช็อตแล้วมันก็ไปกระเพื่อมกระพือตรงไหนวัด ที่ ซี สามร้อย ดูสิ ว่า มันมีการช็อตในวงจรหรือเปล่า วัดที่ขั้วเลยนะครับสลับกัน ก็ไม่มีช็อตนะถ้ามีช็อตมันเป็นมันจะเป็นยังไงมันขึ้นนะครับขึ้นแบบนี้เลยนะถ้าช็อตนะไม่ว่าเราจะสลับยังไงมันก็มันก็ขึ้นนะครับ เนี่ย เล็กๆเนี่ย มาจุ๊บเข้าสามตัว ก็วิ่งตรงแต่ผ่าน R R ก็ไม่ได้ยืดค่าไม่ได้เสีย เปลี่ยนตัวนี้ออกเลยนะครับสรุปคือ ตัวนี้ลองดูนะลองดูความเป็นไปได้ ว่าที่ไม่บ่อยนะไม่บ่อยเสีย นี่ นะ ยังมีติดติดอยู่ ติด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 อ้าวออกแล้วนะครับ ผมจะวัดดูสองครั้ง สลับกัน อ่ะจิ้มเลย เดนซอสไม่ขึ้น เดี๋ยววัดดูอีกรอบนะครับวัดดูอีกรอบ เอาได้อยู่ได้อยู่ไม่ช็อต ถ้าไม่ช็อตก็แสดงว่า ต้องลองเปลี่ยนทุกคนตัดสินใจลองเปลี่ยนเลยนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
แต่ว่าบ้านแก้วก็ร้อนแบบจั่งซี้ล่ะ จักหน่อยร้อน
เดี๋ยวมาลองเบอร์นะครับเบอร์
จักหน่อยเขาสิได้
เบอร์ สิบ เอ็น หกห้า เนี่ยผมซ่อมในคลิปก่อนก็คือ สิบ แอมป์ หกร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ
เออ
เนี่ยตัวนี้นะ เดี๋ยวจะเอาเบอร์ เบอร์ที่มันคล้ายๆกัน สิบ เอ็น หกศูนย์
คนมีโอกาสได้
นะครับ จะเอาเบอร์นี้ใส่นะครับ สิบ เอ็น หกห้า สิบ แอมป์เป็น มอสเฟตชนิด N Channel นะครับแล้วก็หกร้อยโวลต์นะครับ เนี่ยครับตามลูตามสัญลักษณ์มันต้องไอตัวนี้ต้องเข้าข้างในถึงจะถูกต้อง ดูดีนะทุกคนนะ มันมีด้านของมันอยู่นะครับ ก็หลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวลองมา มาทดสอบดูนะครับว่ามันจะสวิงเหมือนเดิมหรือเปล่านะ เรามาวัดไฟกันดูนะครับหลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็จะเริ่มจากไฟฝั่งตัวสามร้อยก่อนนะครับ นี่ครับปรับมาย่าน หนึ่งพัน นะครับ วัดที่ขั้ว ซี สามร้อยก่อนนะครับ ไฟมาปกติหรือเปล่า ปกตินะครับมาปกติจากนั้นย้ายมาวัดที่ตำแหน่ง ของขาเดนนะครับขาเดนเห็นไหม เนี่ยนิ่งเลยทีนี้นิ่งเลยฝั่งนี้ที่มันกระเพื่อมแรงๆนี่ก็นิ่งเหมือนกันนะครับ นิ่งเลย เดี๋ยวเรามาวัด อ่า สิบเก้า โวลต์ ไฟ ดี ซี ที่ออกมาฝั่งนี้นะครับ ผมจะวัดที่ขั้ว ขั้วสายไฟเลยนะครับ นี่ นิ่งเลยทุกคน ยี่สิบ ครับ เข็มนิ่งๆเลย ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบงานได้นะ เดี๋ยวเทสไฟดูอีกสักระยะหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทุกคน ก็คลิปนี้ผมขอจบงานซ่อมเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครเจอปัญหาของ อะแดปเตอร์ลักษณะนี้ก็ลอง ลองศึกษาแล้วก็ทำตามนี้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ต้องไล่หาจุดอื่นต่อไปนะครับ ของผมเนี่ยก็ไล่วงจรมาถึงจุดที่น่าสงสัย มันก็อ่าเป็นจุดที่คิดว่ามันเสียประมาณนี้นะครับ จากประสบการณ์งานซ่อมนะครับ ก็ถ้าเราทำบ่อยๆ จนชินเราจะรู้และเข้าใจวงจรมากขึ้นนะครับ ก็อย่าลืม Safety First นะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ